หนึ่งในตุ๊กตาผีสิงที่มีเรื่องราวอันแสนสยองขวัญของครอบครัวที่ต้องมาสังเวยให้กับตุ๊กตาตัวนี้ Family Little Friend Communicate ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง Eli Aharon กันด้วยนะครับ Family Little Friend เป็นหนึ่งในโฆษณาที่มาจากบริษัท Solomon Puppet International ที่ประกาศตัวตุ๊กตาตัวใหม่ที่ชื่อว่า Tiny Louie Little Friend ที่จะมีขายในร้านค้าทั่วไปหรือตอนแรกมันก็จะเป็นเพียงแค่ตุ๊กตาโฆษณาตามปกติจนกระทั่งตุ๊กตาตัวนั้นมันจะมองมาที่เราแล้วมันก็จะจ้องมาที่เราครับโดยที่ภายในดวงตาของมันมีเหมือนกับดวงตาของมนุษย์หลังจากนั้นมันจะพูดถึงครอบครัวของมันที่จะประกอบไปด้วยคุณพ่อคุณแม่และตัวของเจ้านี่เองครับโดยที่พ่อนั้นพยายามทุกวิถีทางในการได้เจ้าตุ๊กตาตัวนี้มาแต่ว่าเจ้าตุ๊กตาตัวนี้นั้นเมื่อปิดไฟลงมันกลับมีชีวิตขึ้นมาอย่างน่าประหลาดครับโดยที่เจ้าตุ๊กตาตัวนี้มันจะค่อยๆขยับตัวและก็กลายร่างกลายมาเป็นหนึ่งในคนในครอบครัวของมันโดยที่เจ้าตุ๊กตาตัวนี้ครับจะทำการสังหารทุกคนในหมู่บ้านนั้นทิ้งและกลายมาเป็นตุ๊กตาตัวใหม่ที่บริษัทโซโลมอนเหมือนว่าจะเก็บวิญญาณไปเพื่อทำอะไรสักอย่างหนึ่งครับโดยที่ Family Little Friend นี้เป็น Analog Horror ของคุณ Dark Mind เช่นเดิมครับโดยที่บริษัทโซโลมอนนั้นในอนาคตอาจจะมีบทบาทใน Analog Horror ของคุณ Dark Mind ก็ได้นะครับเพราะเจ้าตุ๊กตาตัวนี้มันเป็นตุ๊กตาตัวตลกที่สยองขวัญตั้งแต่แรกเห็นเลยครับและด้วยภาพตอนสุดท้ายนี้เองเลยทำให้เรายิ่งมั่นใจเลยครับว่าตุ๊กตาตัวนี้มีเนื้อเรื่องไปอีกไกลแน่นอนครับส่วนท่านคิดเห็นยังไงฝากคอมเมนต์กันไปด้วยนะครับ